สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้พามาชมสวนมะขามหวานอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นหลักเส้นนี้เลยนะครับ หมายเลข 2275 นะครับ เป็นถนนเส้นหลัก ด้านหน้าติดถนนกว้างๆเลยนะครับ 52 เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ สวนมะขามหวานของเราก็จะอยู่ท้ายหมู่บ้าน ห่างจากบ้านหลังสุดท้ายก็ประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ ส่วนไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงเลยนะครับ มีทั้งไฟ 3 เฟส แล้วก็ไฟ 1 เฟส ไฟบ้านขยายใช้ได้เลยนะครับ น้ำประปาก็ขยายใช้ได้เลย สวนมะขามหวานสวนนี้นะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ 11 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวาโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 280,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเจ้าของขาย 400,000 บาทนะครับ แต่แปลงนี้เจ้าของไม่มีเวลาที่จะดูนะครับ ต้องการขายด่วนก็เลยขายราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ แนวเขตแดนนะครับก็จะเป็นเสาปูนที่เรามองเห็นอยู่ใต้ต้นมะขามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางซ้าย ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ส่วนด้านหลังติดถนนสาธารณะติดถนนสองด้านเลยนะครับ มีวิวภูเขาลูกใหญ่ ๆ ที่เรามองเห็นนะครับ ล้อมรอบเป็นวงกลมเลยนะครับ ภูเขาลูกนี้ก็จะเป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เรามองไปบนภูเขาก็จะมีหมอกปกคลุมนะครับ เพราะเป็นเวลาช่วงเช้าประมาณ6โมงกว่าๆเกือบ7โมงนะครับ มะขามหวานก็มีทั้งหมดประมาณ 70 ต้นนะครับ อายุประมาณ 7-8 ปี มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์หลักๆนะครับ ก็จะมีสีทอง สีชมพู ขันตี ประกายทอง แล้วก็จะมีมะขามเปรี้ยวอีกนิดหน่อยนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับที่จะทำบ้านสวนนะครับ สายธรรมชาติสายเกษตรไม่ควรพลาดนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักอยู่อาศัยรีสอร์ทก็ดีเลยนะครับ หรือจะทำเป็นร้านอาหารก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ก็จะวิ่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ฝั่งทางด้านนี้นะครับ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ประมาณ 36 กิโลนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะวิ่งไปที่อำเภอหล่มสักก็ประมาณ 28 กิโล ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ 45 กิโล ภูทับเบิก 59 กิโลนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านน้ำประปาไฟฟ้าขยายใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา นะครับ ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนมะขามหวานนะครับ ความยาวด้านข้างลึกก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ มีภูเขาล้อมรอบสวยๆเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศชมวิวอีกรอบนะครับ อยู่ทางด้านหน้า พาทุกคนเข้าไปดูในสวนมะขามหวานกันนะครับ พาทุกคนเข้ามาดู ด้านในสวนมะขามหวานกันนะครับ ต้นมะขามหวานก็ต้นใหญ่ๆเขียวๆใบงามๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นมะขามเปรี้ยว ฝักใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวลูกดกๆเลยนะครับ มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับมะขามเปรี้ยว เจ้าของไม่มีเวลาที่จะ ดูแลนะครับ แล้วก็ต้องการขายแบบด่วนๆเลยนะครับ เจ้าของเลยขายในราคาที่ ไม่แพงนะครับ ลูกดกๆเลยนะครับมะขาม ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถาม นัดชมสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ เป็นถนนเส้นหลักที่ เป็นทางผ่านนะครับรถวิ่งผ่านไปมาแต่ละวัน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้สำหรับ ปลูกบ้านสร้างบ้านนะครับหรือจะปลูกมะขามหวานต่อหรือจะปลูกผลไม้อื่นต่อเลยก็ได้นะครับ ลักษณะพื้นที่ก็ดินดีมากนะครับ อากาศก็ดี เหมาะที่จะทำการเกษตรได้ด้วยเลยนะครับ ต้นมะขามอายุ 7-8 ปี ต้นก็ยังสาวๆ อยู่นะครับ เก็บผลผลิตได้ยาวๆ อีกหลายสิบปีเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจสวนมะขามหวานนะครับ ติดต่อสอบถามนัดชมสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ